สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะจ้า หลังจากเฮาไปเก็บเห็ดปวกสองมื้อ เมื่อวานนี่ก็ไปเก็บเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นโคกเห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงก เห็ดปวกก็ยังคิดฮอดอยู่ดอก แต่ว่าเฮาอยากเก็บเห็ดเผิ้ง ก็มากับพ่อบ่าวเขตคือเก่าล่ะจ้ะ เพิ่งขึ้นมาฮอด
สวัสดีครับ เพิ่งมาฮอดมาสวยในมื้อนี้พี่น้อง จักสิหมานบ่หมาน
รถจอดเต็มเลยพี่น้อง
ไปพุ้นนะพี่น้อง ลุยป่าเห็ดเผิ้ง เห็ดระโงก
ลุ้นไปนำกันเลยจ้า หมานบ่หมานมื้อนี้ เห็ดเผิ้งแดงจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ไข่เห็ดระโงก อีกไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่ง เก็บเห็ดโคกก็ห่วงเห็ดปวกด้วยนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งแดง เห็ดระโงก เห็ดระโงก หม่องละไข่ หม่องละดอกพี่น้อง ยังบ่ดกเลยเนาะจ้ะ พี่น้อง โอ้ย ขาแม่มาพูด โอ้ย อิหยัง มือไปตำอิหยังมันเลือด
ใส่ เอาอิหยังบาดเนาะ บาดเนี่ย ปกไปพี่น้อง เห็ดละโงกเขาเอาเบิด
นี่ค่ะพี่น้อง
เขาจงให้จุ่มเดียวนึง ไข่เขาเอาไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เสียดายเนาะ เหลืออันเดียว
สองมื้อ เก็บเห็ดปวก <laughs> บ่ได้มาไกลพี่น้องเอ้ย เสียดาย
ผึ้งนกยูง ไม่หันอ้วนโพดเลย
สมบูรณ์ครับ โอ้ มีลูกน้อยพร้อม
เอาปาดใจมันถือลูก สองดอก
กลับสิ เห็นพี่น้อง
สองดอก ปาดไว้เป็นเสื้อไว้นี่ละพี่น้อง เอาลงไปก็กินบ่ได้ เอ้า เอ้า เบิ่ง เบิ่ง
เนี่ย
น้ำ
เอาน้ำมาแต่ไสเนาะ <laughs> ก็ไหล
น้ำพุ่งขึ้นมานี่พี่น้อง เบิ่งดูจ้ะเนี่ย
โอ้
อ๋อ คือดีแท้ นี่จ้ะเนี่ย พุ่งขึ้นมาจากดินเลยเด้อจ้ะเนี่ย
ว้าย
ว้าย
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่า
ฮัดแต่เห็นเนาะ
เออ
อีกแล้วพี่น้อง สอง ไข่เห็ดละโงก
เอาดูตรงนี้เนาะ
แมงจ่อแล้วติ
แมงจ่อมันละ เสียดาย
แมงกะเหี่ยวเนาะ ไข่มันใหญ่แน่อยู่ โอ้ยเนาะ
ยังเจาะเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้องเลย
โอ้โห กินทั้งสองข้างสอดเลยตัว
สอดใส่กันเลย กินยังไงตัวน่ะ
อ้วนเนาะค่ะ เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลืองพี่น้อง โอ้ ออกอยู่หม่องลำบากลำบาก เอาหัวส้นขอนนี่เอาพี่น้อง เอฟซีก็จ่มจ่มพี่น้องพุ้นนะ มาพ้อเอฟซีทั้งโคกนะ ได้หลายกว่าเฮาอีกก็ยังจ่มอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาเห็นแล้วดอกของเฮา เฮาบ่ให้ดอก เฮาสิไปเอา บ่ให้ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิเต็มตาแล้ว เฮาก็บ่ต้องให้ เบิ่ง มาเบิ่งตาดู
พี่น้อง ช่องวาสนาพาลุยขี้ถี่เด้อ เราเอาผึ้งไอ้ดำๆ นี่ก็ได้ เอ้า โอ้ ดำๆ ก็สาวไม่ติดมือ
โอ้ มันได้เบี้ยยังชีพแล้ว เอา มาเก็บตัวพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเฮาซื่อๆ ดอกจ้า หยอกกันเล่น ตัวปาดขา เหลืองอุ้ยหุย นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้จักผู้ใดมาเตะเพิ่นไว้ผู้จันนะ บ่เอาดอกจ้าเนี่ย ถืกเหยียบแต่น้อยพอ อุ้ย ดูขาไหม
จองไว้ตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะ
เหรอคะ
จองไว้ตั้งแต่
ตอนไหน ทำไมไม่มาเอา ทำไมปล่อยให้มันอ้วนจังเลยเนี่ย
จองไว้ตั้งแต่อนุบาลเลยนะ พอเป็นสาวแล้วคนอื่นจะมาเอาเลย
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ปาดโทค่ะ เอาโลดเด้อค่ะ เอฟซี ดอกเฒ่าๆ นะ จ่งแต่ดอกตุ้มๆ นะไว้ก็ได้ดอกค่ะ เห็ดผึ้งแดงอีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเหลือง โอ้ย เห็ดผึ้งแดงขาขน เห็ดผึ้งข้าวขาเหลืองพี่น้อง อันนี้เป็นซาลาเปา เห็ดผึ้งซาลาเปาจ้ะ เอ้า ยังไปถืกตัวน้อยอยู่ นี่เดี๋ยวพี่น้อง เอาได้บ่นี่ดอกนี่ เอา พอได้อยู่ โอ้โห พี่จ้ะ ตีติ๊ติ๊
นี่ ไม้ทับอยู่ แม่นบ่ล่ะ ขึ้นบ่ได้ จักอัน
นี่ละอันสองอัน อันหนึ่งอยู่ทางก้นจ้ะ
เอา จะออกจังได๋มาติดต้นไม้จังซี่ โอ้ ดีต้นให้พี่น้อง พูดนะ ล้างได้อยู่ เอาอยู่บ่
ล้างได้อยู่ บ่ต้องเอาดอก ติ ให้เป็นเสื้อซะ พุ่น ตัวดอกงามๆ
พูดนะ เห็น โอ้ บ่เห็นพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบไม้จ้ะ
โอ้โห เห็ดเผาะบ่าวเขตกันพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งข้าวขาเหลืองพี่น้อง
นอนละงองเลยตัวหนึ่ง
สองดอก ยังมีอีกเด้อพี่น้อง เนี่ย มีคนตะขอน เบิ่งในหูขอนเลยเด้อจ้ะนะ สองขอน ออกอยู่กลาง เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง โอ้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 
เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ คนกะสิล้มเพราะคน
โอ้
ลมปอง บ่ขาดเลยหัวหากเพิ่นน่ะ ขาดี
งาม ตรงๆ ดอกนั้นคือสิเฒ่าแล้วค่ะ
เฒ่า
เดี๋ยวเห็ดผึ้งแดงเฮา เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอกดี ขาเป็นตาดีแท้น่ะ
ดีอยู่
โอ้ยน่ะ งามๆ ขาจังซี่ เห็ดระโงกพี่น้อง พ่อบ่าวเขตยืนเฝ้าเลย
บานแล้ว โอ้ เบ้ามันยังดีอยู่ โอ้ น้ำหก
โอ้ย ฝนตกแฮงเลยล่ะเมื่อคืน โอ้ย
บ่เห็น บ่เห็น เหยียบ เจ็บมันเหยียบไหม เอาแต่บานเสยพี่น้องเอ้ย ตาไหม <laughs> ผู้ดูอยู่ก็บ่เห็น
เหยียบ เหยียบ งาม
ไข่ระโงกนี่เนาะ
เนี่ย หมู่เดียวกันนี่ละ
นี่ห่าง เกิดห่าง
อ้าว แขกบ่ได้รับเชิญมาอีกแล้วพี่น้อง มา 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 เข้ามาเก็บ ห้อมแล้วคน
โอ้ อันนี้แฮงงามพี่น้องเอ้ย
เห็ดระโงกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง หม่องละไข่ หม่องละดอก หม่องละหยังไปเลยจ้ะ เพราะทันได้ดก
เปียก น้ำเปียก ดินเปียกโพด
ดกคือเก่าหั่นละ จักหน่อยก่อน
จักหน่อยก็ครับ
โอ้ย พี่น้อง วานสิบ่พ้อกัน พ้ออยู่สองดอก บานแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง มีดอกเดียวบุญ หน่อย จ้ะ นี่จ้ะ
สองอันกัน
สองอัน อุ้ย ดอกไม้มันขึ้นเลย บ่ นั่นเนาะ เหี่ยว เห็ดก่อสองดอก เห็ดผึ้งแดง เดี๋ยวเอามา ขึ้น อันนี้ใบไม้เลย กลางใบไม้เลย เห็ดระโงกพี่น้อง อุ๊ย ฝากพี่น้อง สามไข่ นี่พี่น้องเอ้ย ลกเอาโลดเด้อจ้า มันไล่ก้นมาแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ย่านเพิ่นญาติ จะค่อยซ่อมทีหลังจ้ะ ลกเอาไว้ก่อน ระโงกยังมาสีงามแท้พี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่า
เหลืองอีหลี
ใบตองปกเด้อ
เพิ่น
เพิ่นน่ะ
ปาด เหลืองอีหลีพี่น้อง สี่
เอาจุ่มนี่
ห้า เห็นไหม
ห้าที
แม่น
โอ้ มันเอาออกยากพี่น้องเนี่ย เปียกน้ำมือจืดอยู่ โอ้
มาใส่มือ
มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ามื้อนี้
ผลตาเงี้ยที่
ตาบักใหญ่ปาด
อันรูปออก
เอาจ้ะพี่น้อง มีแต่งามๆ เลย เห็ดผึ้ง เห็ดระโงกจ้ะ อันนี้ของพ่อบ่าวเขต
ดึงเกี่ยวกับ
ซ้ำบ่นำ
ซ้ำนี่ดึงลูกออก
เอาเสือกมัดขาเจ้าของล้มเลยพี่น้องเอ้ย
ของอีหยังก่อนนะ
เขีย
เขีย
โอ้ สันแทงล้มไปนี่พุ่นอ่ะ อันฟ้าใหญ่สีส่งไปพุ่นอ่ะ
ไหลแล่นลง
สันล้มไป
แต่จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเราสิได้พ้อกันคลิปใหม่ต่อไปเด้อจ้า
นี่เด้อยาย
สำหรับมื้อนี้เฮากลับบ้านก่อนจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เป็นไผบัดเนี่ยซั่น
อยู่นี่จ้า วาสนา
ถามเพิ่นว่าอันนี้ผู้ใดคือว่า
ค่ะ ฮอดใส่ละหื้อหนึ่งหั่น
ฮอดไปบ้าน
ฮอดกับบ้านแล้วบ่ จ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้แผลแล้ว
อยากเข้ากล้อง
เอา ให้ทั่วถึง
พ่อเท่านึงที่นี่เลย มันคือยากขนาดนั้น
เอามาบัดเนี่ย